โอ้ย สั่งของไปตั้ง 5 วันละเมื่อไหร่เคอรี่จะมาส่งวะ แม่ง
เป็นตาฮัก นี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ ตั้งแต่ใจน้อง
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ว่ากูเห็นควาย ความรักก็เหมือนท้องฟ้านะทุกคน
ความรัก เป็นอาหารเทศกาลแบบกันเป็นสิ่ง ชอบแนวสตริง สกาก็มาจากไหน ซิงกันให้มันเต้นลงไป
อะไรวะนะเชี่ย What the fuck ไม่มีควายอยู่กลางถนน
ไอศครีมเนสเล่ ไอศครีมเนสเล่มาแล้ว มาเลย อร่อยกัน
โอ้ย มึงอยากกินไอติมมึงก็บอกกูดีๆดิวะ ครับ เอ้า
ยืนอยู่ถึงวัน
เชียตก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 
คนไทยไหม ไม่ไทยไม่รับ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งหลายปี ไทยกับสาวสาวเมืองไทยเนี่ยดูสวย
<laughs>
โอ้ย ขี่
ว่าอะไรนะ มึงว่าเมืองนี้จะมีอะไรแปลกๆบ้างเพื่อน
ไม่มีหรอก อย่าคิดมากเลย
ก็ดีละ
ไอศครีมเนสเล่
ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเทสลา ซึ่งเป็นถือว่า เหี้ยอะไรเนี่ย
เจ๊ เจ๊ เจ๊
ว่ามีอะไร
กูซื้อรถคันใหม่มาเว้ย ตามกูมาเว้ย ตามกูมา
เชี่ย นี่รถมึงเหรอวะ
เออเว้ย กูซื้อมาเองกับมือเว้ย มึงอยากดูอะไรปะ
อะไรอะเพื่อน
เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูเว้ย